สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Atxiz Racing กับทัวร์นาเมนต์รถเหล็กแชมเปี้ยนชิพปี 2020 วันนี้เราจะมาชมการแข่งขัน race ที่ 3 คู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างกระทิงท้ายแดงกับเฉาก๊วย กระทิงท้ายแดงนั้นจากผลงานที่ผ่านมา ทั้ง race 1 race 2 ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ครั้งที่ 1 กระทิงท้ายแดงพบกับฝอยทองเบอร์ 1 การพบกันครั้งแรกนะครับ กระทิงท้ายแดงนี่จะอยู่ต้นๆของตาราง ส่วนฝอยทองนี่จะอยู่ท้ายๆของตาราง ความแรงของกระทิงท้ายแดงนั้นฝอยทองไม่อาจเอาชนะได้นะครับ ทำให้กระทิงท้ายแดงเก็บ 3 คะแนนไปครับ ในเลสที่ 2 กระทิงท้ายแดงก็มาพบกับ Volkswagen Polo R กระทิงเหมือนกันนะครับ กระทิงโปโลอาร์ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะกระทิงท้ายแดงได้ครับ โอ้โห แรงจริงๆครับ โอ้โห ทุ่มเทครับ ภาพนี้ มันมากครับ กระทิงโปโลอาร์มไม่สามารถเอาชนะได้นะครับ ทำให้กระทิงท้ายแดงเก็บชัยชนะ และคว้าไปอีก 3 คะแนน การชนะ 2 ครั้งทำให้เขามี 6 คะแนนนะครับ ชนะ 2 สกอร์รวม 6 คะแนน เรามาดูผลงานของเฉาก๊วยกันบ้างครับ โดยมีคุณวสันต์นะครับเป็นผู้ขับขี่ ครั้งแรกนะครับ เฉาก๊วยต้องเจอกับ Mitsubishi Lancer Evo มิตซูแรงมากครับ ออกตัวนำไปก่อนเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห ในครั้งนี้นะครับ มิตซูเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับ ทั้งเฉาก๊วยดันเข้าเส้นชัยไปนะครับทำให้เก็บชัยชนะ ได้3คะแนน ใน race ที่1 race ที่2ครับ เฉาก๊วยต้องมาเจอกับกัสครับ ฟีตอง DSP กัส ออกตัวไปแล้วครับ กัสออกตัวนำครับ เฉาก๊วยยังไงครับ อ๋อเฉาก๊วย ไม่สามารถถึงเส้นชัยครับ โอ้โหน่าเสียดายครับ คิดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์หรือเปล่าครับ ทำให้กัส เก็บชัยชนะในครั้งนี้นะครับ เลสที่2กัสได้3คะแนนนะครับ สำหรับเฉาก๊วยยังไม่ได้แม้แต่คะแนนเดียวนะครับ แข่ง2ครั้ง เรามาดูเลสที่3ครับ เฉาก๊วยจะอยู่ในคู่ที่2ครับพบกับกระทิงท้ายแดง มันครับ ดูซิว่าเฉาก๊วยจะเก็บชัยชนะ ได้หรือไม่ ออกตัวไปแล้วครับ โอ้โหกระทิงท้ายแดงนำไหมครับ โอ้โหแรงจริงๆครับกระทิงท้ายแดง โอ้โห เฉาก๊วยจี้มาติดๆครับโอ้โหจี้จี้โอ้โห ยังไงก็แซงกระทิงท้ายแดงไม่ได้ครับ น่าเสียดายเลยทีเดียว โอ้โห ถ้ากระทิงท้ายแดงเสียหลักนี่ โอกาสอาจเป็นของเฉาก๊วยนะครับ ตอนนี้รอบที่1กระทิงท้ายแดงชนะครับ เรามาวัดกันที่รอบที่2ครับ ออกตัวไปแล้วครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเฉาก๊วยเฉาก๊วยเบียดครับ เฉาก๊วยเบียดโอ้โหนำมาด้วยเอ้า โอ้โห เราเห็นว่าเฉาก๊วย นำอยู่นะครับโอ้โหกระทิงชนท้ายครับ เฉาก๊วยหงายท้องไปเลยครับเสียหลัก โอ้โห เกือบชนะแล้วครับ ครั้งนี้กระทิงท้ายแดงเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้อีกครั้งครับ โอ้โห กระทิงไทยแดงชนะครับ เก็บอีก3คะแนนครับเป็น9คะแนนครับ โอ้โห เลสที่3คู่ที่3นะครับ กดติดตามกันต่อไปนะครับในครั้งหน้า จะเป็น Mitsubishi Lancer Evo พบกับ Volkswagen Polo R ครับกดติดตามในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ